บทวิจารณ์ บทวิจารณ์ในการใช้ทฤษฎีคำนวณภาวะเงินเฟ้อนั้นเราต้องใช้เงินถึง ยี่สิบ ดอลลาร์ในปี ค.ศ. สองพันหนึ่ง เพื่อซื้อของในราคาเพียง หนึ่ง ดอลลาร์ในปี ค.ศ. หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง อย่างไรก็ตามไม่ง่ายนักที่จะตีมูลค่าเงิน หกร้อย ดอลลาร์ โดยคิดจากค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากมีปัจจัยและตัวแปรอื่นๆในการคำนวณกำลังซื้อ จากการประมาณคร่าวๆเงินมูลค่า หกร้อย ล้านดอลลาร์ อาจจะเทียบเท่ากับเงินถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ เมื่อเข้าสู่ทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้คนนับพันได้ใช้เคล็ดลับนี้เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวทำให้บางคนสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้ตัวเองได้ บางคนก็ใช้มันเพื่อสร้างความรักความอบอุ่นในครอบครัว มีนัก สอนศาสตร์ผู้หนึ่งสามารถใช้มันสร้างรายได้ให้เขามากกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ในปีในหนึ่งปี มูลค่าในปัจจุบันประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์ อาเธอร์ นัท ช่างตัดเย็บเสื้อผ้าในซินซินนาติ ได้ใช้ธุรกิจที่ใกล้จะล้มละลายของเขาเป็นหนูทดลองสูตรสำเร็จนี้ ธุรกิจกลับฟื้นคืนสร้างความ มั่งคั่งให้กับเขา การทดสอบนี้น่าสนใจมาก จนหนังสือพิมพ์และนิตยสารนำไปตีพิมพ์สร้างมูลค่าเพิ่มได้นับ ล้านดอลลาร์ เคล็ดลับนี้ยังถูกพิสูจน์ต่อไปโดยสจวต ออสติน เวียร์ จากเมืองดัลลัส รัฐเท็กซัส เขาเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงจึงได้เลิกอาชีพเดิมและหันไปเรียนกฎหมาย เขาประสบความสำเร็จหรือไม่ คุณจะได้คำตอบในบทที่ หก ความรู้เฉพาะทาง ขณะที่ผมกำลังเป็นผู้รับผิดชอบงานโฆษณาให้กับหลักสูตรเสริมของมหาวิทยาลัยลาซาน ผมได้สิทธิพิเศษในการเข้าพบ เจ จี เชฟลิน อธิการบดีของมหาวิทยาลัย ซึ่งได้ใช้สูตรสำเร็จนี้ในการสร้างมหาวิทยาลัยลาซานให้ยิ่งใหญ่ระดับประเทศ หนังสือเล่มนี้ได้พูดถึงเคล็ดลับเหล่านี้มากกว่าร้อยครั้ง แม้ว่าจะไม่ได้ระบุชื่อเคล็ดลับไว้ชัดเจน แต่ถ้าคุณนึกถึงมันไว้ในใจ และรอเวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพร้อมหรือ โอกาสมาถึง จงเอาเคล็ดลับนี้มาใช้ประโยชน์ และนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคาร์เนกี้จึงส่งเคล็ดลับเหล่านี้มาให้ผมโดยไม่ระบุชื่อ ถ้าคุณพร้อมที่จะนำมันไปใช้ ย่อมตระหนัก รู้ถึงเคล็ดลับที่ซ่อนอยู่ในแต่ละบทของหนังสือเล่มนี้ได้เอง คุณอาจจะจะไม่พบคำอธิบายในรายละเอียดของวิธีวิธีการ แต่มันจะเป็นประโยชน์มาก มาก มากสามารถ ค้นพบเคล็ดลับนั้นได้ด้วยวิถีทางของตัวคุณเอง ถ้าคุณเคยท้อแท้สิ้นหวัง ถ้าคุณขาดขวัญกำลังใจ ถ้าคุณเคยเหนื่อยล้าและล้มเหลว ถ้าคุณเคยทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องราวแห่งการค้นพบของลูกชายผมกับการนำสูตรของคาร์เนกีไปใช้ อาจช่วยพิสูจน์ว่าท่ามกลางความสิ้นหวังนั้น จะมีโอกาสเสมอสำหรับผู้ที่พยายามค้นหามัน ประธานาธิบดีวูดโรว์ วิลสัน ก็ได้ใช้เคล็ดลับนี้ระหว่างสงครามโลก รวมไปถึงประธานาธิบดีรูสเวลต์ในสงครามโลกครั้งที่สองด้วย โดยใช้ กับทหารทุกคนที่ได้รับการฝึกอบรมก่อนที่จะถูกส่งไปแนวหน้า ประธานาธิบดีวิลสันเคยบอกผมว่า มันเป็นปัจจัยสำคัญในการเข้าสู่สงครามสงคราม สิ่งที่น่าแปลกก็คือ ผู้ซึ่งได้เคล็ดลับนี้แล้วนำไปใช้เท่านั้น จึงจะประสบความสำเร็จอย่างไรก็ตาม ดังที่ได้กล่าวไว้ในหนังสือเล่มนี้หลายครั้งว่าจะไม่มีสิ่งใดสูญเปล่า เราไม่มีวันได้เคล็ดลับเหล่านี้มาโดยไม่ลงทุนลงแรง และมันก็คุ้มค่าอย่างยิ่งที่จะลงทุน ความแปลกประหลาดอีกอย่างหนึ่งของเคล็ดลับนี้ก็คือ มันมอบให้กันไม่ได้ เพราะและก็ไม่สามารถประเมินประมูลค่าเป็นเงินทองได้ ถ้าคุณไม่ตั้งใจจริงที่จะแสวงหาเคล็ดลับเหล่านี้ด้วยตัวเองแล้ว ก็ไม่มีทางที่จะใช้เงินทองซื้อหามันมาได้ เนื่องจากเคล็ดลับนี้ประกอบด้วยสองส่วนในการที่จะได้เคล็ดลับนี้มา คุณจะต้องได้ส่วนใดส่วนหนึ่งมาก่อน เคล็ดลับนี้จะเกิดได้ต่อเมื่อเรามีความพร้อมเท่านั้น นอกจากนี้มันยังได้ ขึ้นอยู่กับเรื่องของการศึกษาอีกด้วย นานมาแล้วที่โทมัส เอดิสันได้ครอบครองเคล็ดลับนี้ และเขาได้ใช้มันอย่างชาญฉลาด จนทำให้เขากลายเป็นนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ของโลก ทั้งๆที่เขาเรียนหนังสือในโรงเรียนจริงๆ เพียงแค่สามเดือนเท่านั้น เคล็ดลับนี้ยังส่ง ยังส่งถูก ถูกต่อไปยังเอ็ดวิน ซี บาร์น ผู้ช่วยของเอดิสัน ซึ่งได้ใช้มันอย่างมีประสิทธิภาพ จนทำให้เขามั่งคั่งและสามารถเกษียณตัวเองในวัยหนุ่ม เมื่อคุณได้อ่านเรื่องของเขาในบทต่อไป คุณจะเชื่อมั่นในตัวเองว่า ความมั่งคั่งร่ำรวยไม่ได้ไกลเกินที่คุณจะใฝ่คว้าเลย ไม่ว่าชีวิตคุณจะเคยเป็นอย่างไรมาก่อน เมื่อได้เตรียมตัวไว้ให้พร้อมแล้วสำหรับเคล็ดลับแห่งความสำเร็จนี้ คุณก็จะสมปรารถนาทั้งชื่อเสียงเงินทองและความสุข แล้วตัวผมเองล่วงรู้เคล็ดลับเหล่านี้ได้อย่างไร คุณจะได้รับคำตอบนี้หลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้จบ หรือบางทีคุณอาจค้นพบมันตั้งแต่บทแรกๆ หรือในหน้าสุดท้ายเลยก็ได้ ขณะที่ผมได้ศึกษาและวิเคราะห์ บุคคลที่มีชื่อเสียงนับร้อย นับร้อยตามที่รับปาก คาร์เนกี้ไว้นั้น ผมพบว่าผู้คนเหล่านั้นมักมีคุณลักษณะตรงตามเคล็ดลับแห่งความสำเร็จที่คาร์เนกี้บอกไว้ ผู้คนเหล่านั้นได้แก่ เฮนรี่ ฟอร์ด ผู้ก่อตั้งบริษัทยนต์ฟอร์ด ยานยนต์ฟอร์ด เขาเคยยากจนและไม่ค่อยได้เรียนหนังสือ แต่ท้ายที่สุดเขาก็ได้เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของคนอเมริกัน วิลเลียม ริกลีย์ จูเนียร์ เซลแมนบริษัทท่องเที่ยวผู้สังเกตเห็นว่าลูกค้าของเขาชอบหมากฝรั่งที่เขาแจกเป็นของชำร่วยมาก จนในที่สุดเขาสามารถเปิดบริษัทของตนเองได้ จอห์น วานาเมเกอร์ รู้จักกันในนามของเจ้าชายแห่งวงการธุรกิจ เขาคือผู้สร้างทัศสร้างสรรค์ห้างสรรพสินค้าระดับโลกแห่งแรก และได้รับการยกย่องอย่างมากในเรื่องของนวัตกรรมการตลาด การบริการลูกค้า และสวัสดิการลูกค้า เจมส์ เจ ฮิล รู้จักกันในนามของผู้ก่อสร้างอาณาจักร เขาได้สร้างทางรถไฟให้การสนับสนุนชาวไร่ชาวนาในฝั่งตะวันตกของอเมริกา และเปิดเส้นทางเดินเรือเชื่อมต่ออเมริกากับเอเชีย ผู้เรียบเรียงเส้นทางรถไฟเริ่มต้นจากเมืองเซนต์พอลรัฐมินนิโซตา ไปยังเมืองซีแอตเทิลรัฐวอชิงตันสร้างโดยเจมส์ เจ ฮิล แล้วเสร็จในปีค.ศ. หนึ่งแปดเก้าสาม ระยะทาง สองพันเจ็ดร้อยสามสิบหก กิโลเมตร เป็นเส้นทางคมนาคมสำคัญที่เชื่อมต่อฝั่งตะวันตกออกกับฝั่งตะวันตกของสหรัฐอเมริกา จอร์จ เอ็น บาร์เกอร์ บุคคุณครูผู้เบื่อหน่ายปากกาแบบเก่าๆ จึงได้สร้างสรรค์และออกแบบปากกาแบบใหม่ จนเป็นเจ้าของบริษัทปากกาเบเกอร์ อี เอ็ม สเตดเลอร์ ผู้ชายบาทหลวงผู้ยากจนเขาเริ่มจากการเป็นพนักงานโรงแรมและไต่เต้าจนสามารถเปิดเครือเครือโรงแรมสเตดเลอร์ของตัวเองสร้างชื่อเสียงในความหรูหราและการบริการด้วยรอยยิ้ม เฮนรี่ แอล โดเฮอร์ตี้ ผู้เริ่มต้นด้วยการเป็นพนักงานออฟฟิศวัย สิบสอง ปีของโคลัมเบียแก๊ส จนได้เป็นเจ้าของกิจการ ห้าสิบสาม แห่ง และเป็นเจ้าของสิทธิบัตรเกี่ยวกับแก๊สธรรมชาติและการผลิตน้ำมันถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ สิทธิบัตร ไซรัส เอส เค เคอร์ติส ผู้เริ่มต้นจากนิตยสารเล็กๆเกี่ยวกับเกษตรกรรม และในที่สุดก็ได้สร้างสรรค์หนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ให้เป็นที่รู้จัก จอร์จ อีสต์แมน นักประดิษฐ์และผู้ก่อตั้งบริษัทอีสต์แมนโกดัก เขาได้สร้างสรรค์นวัตกรรมมากมายเกี่ยวกับการถ่ายภาพและนำไปสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ในที่สุด ชาร์ล เอ็ม ชวาบ มือขวาของแอนดรูว์ คาร์เนกี เขาได้เป็นประธานประธานกรรมการบริษัท ต่อมาเป็นตัวแทนเจรจาก่อตั้ง และก้าวไปสู่การก่อตั้งเบลเลเฮมสตีล ทีโอดอร์ รูสเวลต์ ประธานาธิบดีคนที่ ยี่สิบหก ของสหรัฐอเมริกาในช่วงปี คศหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าศูนย์เก้า จอร์จ ดับเบิลยู เดวิส นักกฎหมายผู้นำทางการเมืองทนายความประจำตัวของประธานาธิบดีวูด วูดโรว์ วิลสัน และต่อมาเขาก็ได้เป็นเอกอัครราชทูตประจำสหราชอาณาจักร อัลเบิร์ต ฮับบาร์ด นักปรัชญาผู้จัดพิมพ์นิตยสารผู้ก่อตั้ง เขายังเป็นผู้แต่งหนังสือขายดีหลายเล่ม เป็นชุมชนของคนทำงานศิลปะหัตถกรรม ซึ่งนักปฏิรูปอัลเบิร์ต ฮับบาร์ดได้ก่อตั้งขึ้นในปี คศหนึ่งแปดเก้าห้า ในหมู่บ้านต่างๆในรัฐนิวยอร์ก ตั้งตามชื่อพี่น้องผู้ผลิตหนังสือด้วยมือแห่งกรุงลอนดอนในปี คศหนึ่งหกห้าศูนย์ ถึง หนึ่งหกเก้าศูนย์ วิลเบอร์ ไรท์ เจ้าของร้านจักรยาน รวมด้วยยอร์ช วิล น้องชายที่กลายเป็นคนอเมริกันคนแรกที่ได้บินด้วยเครื่องบินที่หนักกว่าอากาศ และเป็นผู้บุกเบิกอุตสาหกรรมการบิน วิลเลียม เจนนิงส์ ไบรอัน ผู้จัดพิมพ์หนังสือพิมพ์ ตัวแทนประธานาธิบดีและรัฐมนตรีในสมัยประธานาธิบดีวิลเลียม แมคคินลีย์ และเป็นที่รู้จักในฐานะนักกฎหมายผู้ต่อสู้และนักอนุรักษ์ลิง ดาราเดวิด สตาร์ จอร์แดน นักการศึกษา นักวิทยาศาสตร์ นักเขียนหนังสือมากกว่า ห้าสิบ เล่ม เขาเป็นประธานนักศึกษามหาวิทยาลัยที่อายุน้อยที่สุด และได้เป็นประธานนักศึกษาคนแรกของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด เจ ออกเดน อาร์มอร์ ผู้ซึ่งสืบทอดธุรกิจขายเนื้อสัตว์มาจากครอบครัวได้กลายมาเป็นนักสื่อสารมวลชนเจ้าของกลุ่มบริษัทที่มีสินค้ามากกว่า สามพัน ผลิตภัณฑ์เป็นมหาเศรษฐี เป็นเจ้าของชิคาโกคลับ และเป็นผู้จัดการธนาคารเนชั่นแนลซิตี้ อาร์เธอร์ บริดเบน นัก นักหนังสือพิมพ์ นักเคลื่อนไหว คอลัมนิสต์ คอลัมนิสต์ ผู้เป็นที่ต้องการตัวของสำนักข่าว เป็นนักเขียนที่คนอ่านมากที่สุด และทำรายได้สูงสุดในยุคนั้น ดาราแฟรงก์ กันซอรัส นักอุดมการณ์แห่งชิคาโก ทำให้ฟิลิป ดี อาร์มอร์ ให้เงินทุนแก่เขาหนึ่งล้านดอลลาร์ เพื่อสร้างสถาบันเทคโนโลยีอาร์มอร์ และให้กันซาลอสเป็นอธิการบดี แดเนียล วิลลาร์ด ประธานกรรมการบริษัททางรถไฟ บี แอนด์ โอ กว่า สามสิบ ปี เขาได้รับเกียรติให้ใช้ชื่อของเขาเป็นชื่อเมืองในโอไฮโอ คิง ยิลเลต เซลแมนผู้ที่ผู้มีที่มา จาก ช่างเชื่อมโลหะ เขาพยายามจะโกนหนวดตัวเองขณะที่นั่งอยู่บนรถไฟที่กำลังวิ่ง เลยเป็นที่มาของการคิดค้นมีดโกนหนวดที่ให้ความปลอดภัย ซึ่งต่อมาเขาก็ได้กลายเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทยักษ์ใหญ่ ราล์ฟ เอ วิก ประธานกรรมการ เขาได้ให้ความช่วยเหลือมูลนิธิของนโปเลียนฮิลในการให้การศึกษาและฟื้นฟูสภาพนักโทษที่ถูกจำคุก จูน แดเนียล ทีไรท์ อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยกฎหมายจอร์จทาวน์ ที่ซึ่งนโปเลียนฮิลเคยศึกษาอยู่ ตอนที่นิตยสารมอบหมายให้เขาเขียนเรื่องราวของแอนดรูว์ คาร์เนกี จอห์น ดี ร็อกกี้เฟลเลอร์ ด้วยเงินเก็บ หนึ่งพัน ดอลลาร์ รวมกับเงินที่ขอยืมมาอีก หนึ่งพัน ดอลลาร์ เขาเริ่มต้นด้วยบริษัทน้ำมันก๊าซเล็กๆ ซึ่งขยายกิจการไปเป็นบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ระดับโลก โทมัส เอ เอดิสัน นักประดิษฐ์และเจ้าของกิจการ ผู้คิดค้นหลอดไฟ กล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายภาพยนตร์ และเป็นเจ้าของสิทธิบัตรมากกว่าพันรายการ แฟรงค์ เอ แวนเดอร์ลิฟ จากเด็กยากจนสู่นักสื่อมวลชน นักปฏิรูปสังคมเศรษฐี และประธานกรรมการของธนาคารเนชั่นแนลซิตี้ ซึ่งปัจจุบันคือธนาคารซิตี้แบงก์ และเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เอฟ ดับเบิลยู วูด เวิร์ธ เสมียนร้านค้าผู้บุกเบิกแนวความคิดสินค้าที่มีราคาคงที่และการบริการตนเองไปสู่เครือข่ายร้านค้าปลีกราคาถูก วูด วูดเวิร์ธ ทุกอย่างห้าเซนต์ ทุกอย่างสิบเซนต์ ผอ.โรเบิร์ต เอ ดอลลาร์ ผู้ซึ่งเริ่มต้นจากการสร้างเรือใบจากเศษไม้เก่าๆ ต่อมาเขาได้สร้างบริษัทดอลลาร์สตีมชิป เจ้าของเส้นทางเดินเรือที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกา เอ็ดเวิร์ด เอ ฟีลิน ผู้ก่อตั้งบอสตันเบรดสโตร์ เขาคิดค้นวิธีการกระจายสินค้าการขายสินค้า และมีชื่อเสียงในฐานะผู้ริเริ่มแนวคิดสินค้าราคาถูก เอ็ดวิน ซี บาร์น เขาคือหุ้นส่วนเพียงคนเดียวในชีวิตของโทมัส เอดิสัน เขาทำเครื่องพิมพ์ดีดซึ่งเอดิสันทำไม่สำเร็จมาปรับปรุงแล้วขายมันจนกลายเป็นอุปกรณ์สำคัญในสำนักงาน และนั่นทำให้เขาได้กลายเป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่ง อาเธอร์ แนช เจ้าของโรงงานสิ่งทอในซินซินนาติ ผู้ซึ่งใช้ธุรกิจที่ใกล้ล่มละลายของเขาเป็นหนูทดลองเคล็ดลับของคาร์เนกีจนประสบความสำเร็จ ซึ่งต่อมาหนังสือพิมพ์ได้สร้างชื่อเสียงให้เขาด้วยการขนานนาม คาเรน คาโร มีชื่อเสียงในฐานะนักกฎหมายนักพูด นักต่อสู้เพื่อคนด้อยโอกาส คนรู้จักกันดีจากการเป็นนักกฎหมายคดี และเป็นผู้ปกป้องการสอนทฤษฎีวิวัฒนาการ ผู้เรียบเรียงเหตุการณ์ในปีคศหนึ่งเก้าสองห้า เมื่อครูโรงเรียนมัธยมชื่อจอห์น สโคพิส ผู้ฟ้องร้องและดำเนินคดีตามกฎหมาย เนื่องจากเขาได้สอนนักเรียนเรื่องทฤษฎีวิวัฒนาการของมนุษย์ตามหลักหนังสือของชาลส์ ดาร์วิน ที่ว่ามนุษย์มีวิวัฒนาการมาจากลิง ซึ่งขัดกับความเชื่อทางคริสต์คริสต์ศาสนาในคัมภีร์ไบเบิล เรื่องพระเจ้าการสร้างโลก คาเรน คาโร ได้เป็นทนายให้สโคพิส และช่วยปกป้องการสอนทฤษฎีวิวัฒนาการของมนุษย์ตามหลักเหตุและผล วูโรว์ วิลสัน ประธานาธิบดีคนที่ ยี่สิบแปด ของสหรัฐอเมริกา ปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งสาม ถึง หนึ่งเก้าสองหนึ่ง วิลเลียม โฮวาร์ด ทัฟต์ ประธานาธิบดีคนที่ ยี่สิบเจ็ด ของสหรัฐอเมริกา ปีคศหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าศูนย์เก้า ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งสาม ลูเทอร์ เบอร์แบงค์ นักพฤกษาศาสตร์ผู้คิดค้นพันธุ์พืชใหม่ๆถึง แปดร้อย ชนิด ด้วยความภาคเพียรพยายามของเขา ทำให้สามารถพัฒนาพันธุ์พืชและช่วยเพิ่มธัญญาหารให้แก่โลกของเรา เอ็ดเวิร์ด ดับเบิลยู บล็อก ได้เรียนหนังสืออยู่ในโรงเรียนเพียงหกปี เมื่ออายุ ยี่สิบ ปี เขาได้เป็นบรรณาธิการ ซึ่งเขาได้ช่วยสร้างมันให้เป็นนิตยสารขายดีระดับโลก แฟรงค์ เอ มันเซ อดีตพนักงานรับส่งโทรเลข ออกจากงานมาเริ่มทำนิตยสาร และสร้างความมั่งคั่งแห่งอาณาจักรหนังสือพิมพ์ ซึ่งรวมถึง อัลเบิร์ต เอส เกลี ประธานของ ยู เอส สตีล ขณะนั้นเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขาเป็นผู้นำในการวางรากฐานโครงการแรกๆ ในอินเดีย ดาราอเล็กซานเดอร์ แกรแฮมเบล เรารู้จักกันดีในฐานะนักประดิษฐ์ผู้คิดค้นโทรศัพท์ นอกจากนี้เขายังปรับปรุงเครื่องบันทึกเสียง สร้างความก้าวหน้าให้กับอากาศยานและการบิน และเป็นผู้ร่วมก่อตั้งอีกด้วย จอร์จ เอส ฟอร์เตอร์สัน ประธาน เป็นที่รู้จักในเรื่องออกแบบโฆษณาและเป็นอัจฉริยะในการจูงใจด้านการขาย ส่งผลให้เป็นผู้นำในด้านนี้ จูเลียส โรเซนวาร์ด เจ้าของโรงงานเล็กๆ ผู้มองเห็นการไกลในการสั่งซื้อทางไปรษณีย์ เขาได้ซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และร่วมกับริชาร์ด เซอร์ สร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับธุรกิจจอเมริกัน สจวต ออฟติน เวิร์ธ วิศวกรโครงสร้างที่คิดพบที่แหล่งน้ำมันในเท็กซัส ผู้ซึ่งรับแรงบันดาลใจจากเคล็ดลับของคาร์เนกี้ และได้เข้าเรียนกฎหมายเมื่ออายุกว่า สี่สิบ ปี ภายหลังได้มีส่วนร่วมในการตีพิมพ์นิตยสารของนโปเลียนฮิลล์ด้วย ดาราแฟรงค์เคลน นักจิตวิทยา นักเขียนบทความ ผู้แต่งหนังสือปกิณกะเรื่องต่างๆ เจ จี เชปลิน อธิการบดีของมหาวิทยาลัยลาซานในขณะที่นโปเลียนฮิลล์รับงานโฆษณาให้มหาวิทยาลัยและเป็นที่ซึ่งฮิลล์เริ่มตระหนักว่าตนเองมีความสามารถในการสร้างแรงจูงใจให้ผู้อื่น เจนนิงส์ แรนดอล์ฟ แรนดอล์ฟ ผู้บริหารสายการบินสมาชิกสภาคองเกรส วุฒิสมาชิกจากเวสต์เวอร์จิเนีย เขาเป็นผู้ซึ่งนิยมชมชอบในตัวนโปเลียนฮิลล์เป็นอย่างมาก และเป็นผู้กระตุ้นให้ฮิลล์เข้ารับตำแหน่งที่ปรึกษาของประธานาธิบดีแฟรงคลิน เดลาโน รูสเวลต์ รายชื่อบุคคลเหล่านี้เป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของคนอเมริกันที่มีชื่อเสียง ซึ่งประสบความสำเร็จและร่ำรวย มันช่วยพิสูจน์ว่าผู้ใดก็ตามที่เข้าใจและนำเคล็ดลับของคาร์เนกี้ไปใช้ ย่อมจะพบกับความสำเร็จในชีวิต